It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่เลย
เฮ้ยจะได้ไงพี่
ยิงมั่วยิงมั่วแอบวิ่งขึ้นไปดูมา
สุดท้ายอ่ะควานช้างชนะเสมอ
เออมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเลย
เดี๋ยวเธอโดนช้างกระทืบแน่
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิร้อยห้าสิบ
ลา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  ไม่แน่ มันเนียนอยู่นะมันเนียนอยู่นะ บอกแล้วเอาอะไรมาเนียนครับดูด้วยว่าใครหานะคะน้องไม้ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel ฉันแม่งูจอจอยขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมซ่อนแอบหรรษานะครับกับตี้งูพิษของเราวันนี้สมาชิกก็จะมีตี้งูพิษทุกคนเหมือนเดิมครับแล้วก็มีคุณแฟนที่แสนจะน่ารักของฉัน
What the fuck bro?
แล้วก็โอ๊ตแคนดี้ยังไงก็ติดตามรับชมกันอย่างสนุกสนานนะครับสามารถกด support หรือว่า ส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะ
เราจะมีกติกาในด่านนี้ก็คือเข้าบ้านได้แต่เข้าได้แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะชั้นสองชั้นสามห้ามเข้า
อืมไม่งั้นแม่งหาตาแตกเลยอะ
อยากเพิ่มอีกกติกาหนึ่งว่ะ
เอามาดิ
ถ้าไม่ใจเราเล่นเว้ย
เพราะมึงจะแพ้ใช่ไหม
แค่กูอยากชอบมึงเข้ามาไวเลย
มามามาอันนี้เอาจริงแล้วนะ
มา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 
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะฮ่าฮ่า
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยคนหาผมเป็นถังนะผมบอก
เอาเอาอีอีไม้มึงหันมาดูกู
ไหนพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มึงพูดอะไรออกมาไอ้เปรต
เฮ้ยพี่ผมว่าได้ผมว่าได้
ได้อะไรวะ
ไปไปด้วยกันนะพี่
อ่ะไปดิไปดิไปดิ เร็วเร็วเร็ว เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันอ่ะเฮ้ยแต่ตรงนี้มันโจ่งแจ้งไปว่ะกูจุกแม่งเลยเลยกูไม่ฟอนแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ใครคนหาวะ
ไม่รู้ว่ะ
ชิบหายแล้ว
เนียนเนียน
พึ่ง
ไม่เกลือว่ะทุกคนวันนี้ไม่เกลือ
เฮ้ยไอ้ไม้
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
กูยังไม่ได้เริ่มหาเลย
อุ้ย
กูต่อ
แต่ว่ามันเนียนเนียน
ไม้เหงื่อแตกปะเหงื่อแตกปะ
เออเดี๋ยวพาไปหาเหยื่อมา
อาจารย์เอตัวเอง
ว่าไงเดี๋ยวพา
ขึ้นได้ด้วยเหรอพี่
ครับ
ได้ดีขึ้นไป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 เออ
ดีครับ
เออเออ
เออ
เข้าบ้านได้แต่เข้าได้แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะชั้นสองชั้นสามห้ามเข้า เออเรียบร้อยเรียบร้อย
มึงมึงดูถูกสติปัญญาคนหาอีกแล้วนะ
ก็มันเป็นไอเคพี่กลัวเลย
ตาแรกใคร
โอ้เรทานรอ
ไหนละ
โอ้ย
คุยกับคนดูอยู่เลย
ชิปหาย
พี่คนที่ชิบหายคือผมพี่
อ่าพี่เถอะ
นิ่งนิ่งไว้พี่นิ่งไว้นิ่งไว้พี่
ของกูน่ะอันเท่านี้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวง
ไอ้ไม้
เอ้า เอ้าที่มันคนแพ้
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
พี่พี่ดูของไอ้โอ๊ตดิ
ไอ้เกลือเราเนียน
อันนั้นเนียนอยู่เนียน
ไม่เนียนเอ้ยไอเคนี่คือมึงไม่เห็น
ได้อยู่ได้อยู่
เนียนเนียนจริงมันหลอกตานะ
เชี่ยย่าแม่งแพมออกมา
มันหลอกตาหรือมันหลอกไอเควะกูไม่เข้าใจว่ะ
เนียนเนียน
กูละงงงง
ไอเคใช้ปืนดิไอเคอย่ากลัวตายใช้ปืนดิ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 
ตาแรกใครเข้าจริงกัน
อ๋อยังเหรอยังเหรอเครื่องไม่ติดอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า
ซ่าเฮียซ่า
แม่งเอ้ยตอนแรกอะมันผ่านไปแล้วนะเฮ้ยไอโอ๊ตรอดจริงเหรอ ของจริง
แต่กูได้ไฮไลท์แล้วว่ะ
ไม่ไอเคขอไอโอ๊ตแม่งใหญ่กับกูอีกกูรู้
เออ
ตายที่มึงโดนได้
มึงก็มาดิวะถ้าคิดว่าจะยิงกูได้อ่ะ
ไอ้ไม้เราต้องเก็บเราต้องเก็บให้หมด
เอาว่ะผมเป็นเป็นกับตัวบั๊กพี่ตัวบั๊กเกมพี่เม้ง
หายไปไหนคนนึงอ่ะเอาพี่อังยังไม่ได้เข้ามาเลยนี่
อ้าวพี่อัง
เออ เออว่ะ
เล่นกันเล่นกันจนจะจบ stream อยู่แล้วมึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยว่าพี่อังไม่มี
เอ้าใครวะเนี่ยไอเค
Yes.
พี่อังเข้ามาเลิกกดอันนั้นก่อน
No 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 no
เสียงไม่เข้า
บอกผมไม่เนียนใช่ป่ะผมจะดูดิว่าคนชื่อเคมันจะเนียนหรือเปล่า
ยิงกูสักทีเหอะเฮีย
แคนดี้แคนดี้ มันแลบมันแลบมันแลบ
แลบว่ะแลบ
มันแลบมันแลบ
เม้งทำไมเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วว่ะถามจริง
มั่วไปเรื่อย
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
กูจะตามล่ามึงทุกคนทุกแห่ง
กูไม่คิดว่ากูจะได้เป็นเร็วขนาดนี้
เออเออเออ
เรียบร้อย
ไม่ถึงกูจะตายแต่กูก็ไม่ได้ตายเพราะมึงเว้ยไหม
โอ้ยโหเสียดายเมื่อกี้น่าจะเรียกไอ้ไม้มายิง
เออใช่พี่
เออ
เออโอ้พลาดเลย
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
โอ้ม บรับ ชนะละลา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 อ๋อเออว่ะลืมไปว่ามีผิวปาก
เฮ้ยเฮ้ย พยายาม
ไหนวะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไปเลย
เฮ้ยจะได้พี่
ยิงมั่วยิงมั่วแอบวิ่งขึ้นไปดูมา
สุดท้ายอ่ะควานช้างชนะเสมอพี่
เออมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเลย
เดี๋ยวเธอโดนช้างกระทืบแน่
พี่ผมว่าตานี้ผมไม่มีทางไม่มีใครหาผมเจอลูกเพจผมยังบอกผมเนียนเลยพี่
อ้าวเมงตายไปแล้วว่ะ
เองซ่อนแบบนี้พี่ไปตั้งอยู่กลางพื้นที่โล่งเถอะพี่
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ไม่รู้จะไปตรงไหนมันหมดเวลา
มันอยู่ไหนวะ
No!
เฮ้ยไม่เจอใครเลยวะ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กาปัดขวายิ้มระหวังผล
ไม่แน่มันเนียนอยู่นะมันเนียนอยู่นะ
อะไรนะ
บอกแล้วเอาอะไรมาเนียนครับดูด้วยว่าใครหานะคะน้องไม้
แต่คนที่รอดนี่คือไม่มีทางตาย
เออจริงๆสองคนนี้แม่งยังไงก็ไม่มีทางหาเจอ
มันเป็นอะไรอ่ะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเก๋าขนาดนั้นเลยอ่ะ
เป็นถุงขยะคนนึงเป็นแอปเปิลอีกคนนึง
พี่พี่พี่เม้งพี่เม้งบอกเลย
ยิงยิงถุงขยะยิงถุงขยะ
จริงเหรอนั่นแหละเดินตามหลังจอย
เออนั่นแหละนั่นแหละพี่จอย
เออนั่นแหละ
พี่นี่จะเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ถ้าพี่จอยไม่เจอคือพี่จอยหายเคไม่เจอนะผมพูดแค่นี้
กระโดดตามแล้วผิวปากด้วย
อ่ะผิวปากดิเออผิวปากดิผิวปากดิ
อยู่ข้างหลังไง
โอ้แน่จริงผิวปากดิวะโอ้
เฮ้ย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 ต้องเลยนะต้องเลยนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไหนวะเดี๋ยววะ
หัวไม่เชื่อนะแต่ยิงแต่ยิงถังขยะจังเลย
ใช่แล้วเฮียแถวนี้แหละไอ้เฮียนี่ไง
อยู่บนฟ้า
โอ้ยไม่ตายไม่ตายว่ะโอ้ยยิงโดนแล้ว
ไม่โดนอ่ะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ